คู่มือตรวจสอบอารมณ์ ขั้นโสดาบันบุคคล 1. เห็นธรรมเป็นธรรมแท้ เมื่อได้อ่านได้ศึกษาธรรม เกิดปิติซาบซึ้ง ในบทธรรมนั้น ปุถุชนอ่านแล้วก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรแถมยังไม่รู้เรื่องอีกด้วย 2. เป็นผู้เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายชัดเต็ม 100% แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในความไม่เที่ยงนั้น จิตปล่อยวาง เห็นว่ามันเป็นเพียงธรรมดาธรรมดาของโลกเท่านั้น ไม่มีสาระอะไร 3. ปล่อยวางรูปขันธ์ได้ รูปขันธ์ก็คือร่างกายของเรานี่แหละ มีแขนมีขา มีหัว มีลำตัว มีตับ มีไตไส้พุงนี่แหละ ปล่อยวางได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่เสริมแต่ง ในร่างกายของเรา 4. ทุกข์ทั้งหลายที่เคยมีมาจาก 100% เต็มๆนี่จะเหลือเพียง 5% เท่านั้น ปุถุชน ทุกข์ทั้งหลายยังมีเหลือเต็ม 100% เหมือนเดิม หรืออาจจะน้อยบ้าง 5. ไม่ยึดมั่นถือมั่นในลาภ เสื่อมลาภ ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น มียศ เสื่อมยศ มีสรรเสริญเยินยอ มีนินทา มีสุข มีทุกข์ ก็คือโลกธรรมแปดนั่นเอง จะได้หรือจะเสื่อม ไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ปล่อยไปตาม วาระของมัน วางเฉยเสีย เขาว่าดีก็ว่าดีไปตามเขาเสีย เขาว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีไปตามเขาเสีย ไม่ไปขวางทาง กิเลสตัณหาของผู้อื่น 6. เห็นความแตกต่างระหว่างโลกิยะก็คือโลก สภาวะธรรมของโลก สภาวะธรรมของสมมุติทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก และโลกุตระ คือสภาวะของนิพพานชัดเจน คือเห็นนิพพานเห็นทางเดินหรือวิธีปฏิบัติเพื่อเข้าสู่นิพพานชัดเจน เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง คือเห็นอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเห็นไตรลักษณ์ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่ามันไม่เที่ยงมันเสื่อมสลายไปแล้วก็ดับไป เห็นปฏิจจสมุปบาท คือโซ่ตรวนแห่งวัฏสงสาร 7 จิตตกกระแส คือเกิดภาวนามยปัญญาผุดขึ้นเอง เห็นเองรู้เองเป็นปัจจตัง ไม่ใช่เดาเอาคาดหมายเอา หรือเปรียบเทียบเอาเอง รู้เองเลย ว่าเราถึงโสดาบันบุคคลแล้ว ไม่จำเป็นให้คนอื่นบอกว่าถึงยัง เพราะ เราทานข้าวเองเราก็เป็นผู้อิ่มเองรู้เอง คนอื่นจะรู้ว่าเราอิ่มได้อย่างไร ขั้นพระสกิทาคามี สภาพของอารมณ์ก็จะมีหนึ่งจิต จะสงบมาก ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่อยากออกไป พบกับผู้ใด เพราะช่วงนี้มรรคแปดข้อสัมมากัมมันตะ คือศีลห้าและสัมมาวาจา คือวาจาชอบ กำลังดำเนินอยู่ในจิต รักษากรรมบท10จิตสงบสบายมากเหมือนพระอรหันต์องค์น้อยๆเลยทีเดียว 2. เริ่มเห็นทุกข์ชัดขึ้น จึงเกิดความทุกข์พยายามแยกจิตออกจากทุกข์ คือ จะเห็นทุกข์ทางกาย คือเวทนาขันธ์นั่นเองเวทนาทางกาย เช่นความเจ็บปวดความเจ็บไข้ได้ป่วย กับเห็นจิตเป็นคนละส่วนกันแยกกัน ได้โดยเด็ดขาด ไม่มาสัมพันธ์กัน 3. เห็นทุกข์เต็ม 100% เกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์ พิจารณาปล่อยวางทุกข์ได้ 100% เรียกว่าข้ามเวทนาได้ คำว่าข้ามเวทนาได้ก็หมายความว่าเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นเช่น ปวดขา ในเวลานั่งนานๆ ทุกข์ที่เกิดขึ้นจะไม่มากระทบจิตเลย เป็นอัธยาศัย ไม่ว่าตอนไหนเวลาใดจะนั่งนานหรือไม่นานก็ตาม ปวดที่ขาอยู่แต่จิตยังเบาสบาย จะพยายามดึงความเจ็บปวดที่ขาให้มาปวดที่ใจมันก็ไม่มา ไม่สามารถที่จะดึงมาได้ แม้จะร้องโอยโอยอยู่ด้วยความเจ็บปวด แต่จิตใจนั้นไม่โอยไปด้วยจิตใจยังสงบเย็นสบาย พอจิตจะปล่อยวางเวทนาทางกายจิตจะตกกระแส ยิบยับเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นแหละ ถ้าผู้ใดตามดูจิตทันจะเห็น แต่ถ้าไม่ได้สังเกต อาจจะไม่เห็นขั้นตอนการตกกระแสอันนี้ แต่จิตกับเวทนาได้แยกขาดออกจากกันไปแล้ว ไม่กลับมาให้หลงอีก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิให้จิตสงบ หรือว่า ไม่ได้นั่งสมาธิ การทำงานอยู่ในเวลากลางวันเป็นปกติธรรมดา ถ้าเราได้รับความเจ็บปวด เจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลหรือไปที่ไหน แม้จะเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม จิตใจของเราก็เย็นสบายไม่ไปทุกข์เดือดร้อนกับความเจ็บปวดของร่างกายนั้น สำหรับ อารมณ์ของขั้นพระอนาคามี 1. ทดสอบอารมณ์ตัวเองง่ายๆเกี่ยวกับราคะ ของพระอนาคามีเป็นราคะขั้นแรกที่ทำให้สัตว์โลกวนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร คือความต้องการเสพเมถุน แก้โดยการพิจารณาอสุภกรรมฐานให้เห็นความไม่สวยไม่งามในเพศตรงข้าม และของตัวเองอย่างชัดเจน เกิดความเบื่อหน่ายและปล่อยวาง อารมณ์ที่จะเกิดขึ้นทดสอบดังนี้ เมื่อเราเห็นเพศตรงข้ามจากที่ใดก็ตาม จากทีวีจาก ศูนย์การค้าหรือต่างๆเมื่อก่อนเกิดอารมณ์ชอบใจคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานา แต่พอมาถึงคราวนี้ยังไม่ทันได้คิดในเรื่องเหล่านี้เลย จิตมันตัดก่อนแล้ว ไม่คิดไม่ปรุงต่อเลย ดับสนิท อันนี้ก็หมายความว่าเราปล่อยขาดจาก ราคะ ความกำหนัดทางเพศแล้ว คือเห็นเพศตรงข้าม ที่สวยสวยงามๆเห็นปุ๊บมันไม่ได้คิดปรุงแต่งเลย มีหนำซ้ำยังเห็น ต่ำลงมาอีกคือความไม่สวยไม่งามความน่าเกลียด ใน อสุภะร่างกายของเขาอีกด้วย นี่เป็นการทดสอบ ความกำหนัดในเพศตรงข้าม อันที่สองปฏิฆะก็คือความโกรธ ถ้าละราคะได้ปฏิฆะก็จะค่อยหมดตามไปด้วยเพราะมันเนื่องกัน ทดสอบอารมณ์เราได้ดังนี้ เมื่อเราไปพบกับคนที่เคยเห็นคู่เป็นคู่อริกัน จิตของเราเพียงสะดุ้ง นิดหน่อย หลังจากนั้นก็คุยกับเขาได้อย่างปกติธรรมดา แสดงว่าเราตัดราคะ ปฏิฆะได้คือความโกรธได้ สองข้อนี้เป็นการผ่านอนาคามีจิตจะตกกระแสให้เห็น ตอนไหน ตอนที่พิจารณาความไม่เที่ยงของอายตนะภายในและอายตนะภายนอก พร้อมเวทนาที่เกิดขึ้นและกระบวนการทั้งหลายเหล่านี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา เกิดความเบื่อหน่าย ในอายตนะทั้งหลาย แล้วจิตตกกระแสปล่อยวางอายตนะทั้งหมดมารวมที่ใจดวงเดียวเท่านั้น รู้ได้เฉพาะตนว่าผ่านอนาคามีแล้ว เดาเอาไม่ได้ คิดเอาไม่ได้นะ อ่านแล้วก็นึกผ่านไม่ได้ ต้องจิตตกกระแสเป็นปัจจัตตังเท่านั้น เราก็จะต้องไม่ได้ถามใครเลย อันนี้ก็คือ อารมณ์ของพระอนาคามี จะต้องประพฤติพรหมจรรย์โดยเด็ดขาด คือไม่เสพเมถุนตลอดชีวิต และไม่เสพกามทางอายตนะ ห้าคืออินทรีย์ห้า ไม่เสพกาม ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกาย อันนี้ก็คือกาม มกิเลสของอินทรีย์ห้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศีลแปดอริยะ เป็นศีลแปดของพระอริยะ ถ้าได้สิ่งนี้แล้วก็จะเป็นศีลแปดที่บริสุทธิ์ สามารถที่จะทราบได้ทันทีว่า เราผ่าน พระอนาคามีไปแล้ว จะเห็นแต่ความเกิดและความดับ ความเกิด เกิดจากผัสสะ ตากระทบรูป เบื่อหน่ายในรูปไม่เสพกามทางรูปก็ตัด ก็ดับ คือปล่อยวางก็ดับ ตากระทบรูปรูปเกิด รูปก็ดับก็คือ เห็นความเกิดของรูปและความดับของรูป ด้วยความเบื่อหน่ายคลายเมา ไม่เสพกามทางรูป หูก็เช่นเดียวกัน หูกระทบเสียงเสียงเกิด เบื่อหน่ายในเสียงไม่เสพกามทางเสียงเสียงก็ดับไป คือปล่อยวางไป ก็จะเห็นเสียงเกิดเสียงดับ เกิดปุ๊บดับพร้อมเกิดปุ๊บดับพร้อมระหว่างตาหูจมูกลิ้นกาย นี่ก็จะเห็นแต่ความเกิดความดับในขั้นพระอนาคามี ขั้นต่อไปเป็นขั้นของพระอรหันต์ อารมณ์ของพระอรหันต์จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะบอก แต่มีหลายท่านหลงคิดว่าตัวเองบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงพลาดโอกาสอันดีของท่านไป ดังนั้น จึงอยากจะบอก ขอกล่าวไว้ดังนี้คือหนึ่ง ไม่มีความคิดที่จะ ขึ้นนิพพานไปนิพพาน ขึ้นไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระนิพพาน มีดวงแก้วมีแก้วมณีหรืออะไรต่างๆใน นิพพานนั้น อันนี้เดินผิดทางแล้วต้องมีอารมณ์ ที่เห็น นิพพานเป็นที่ว่าง ไม่มีอะไรในนิพพานนั้นแม้แต่ธุลีเดียวเลย ไม่มีอะไรไปเกิดไม่เสื่อมและไม่ดับในนิพพานนั้นนิพพานมีอยู่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นั่นคือแดนแห่งนิพพานเป็นอสังขตลักษณะ ไม่มีการเกิดการเสื่อมและการดับในนิพพาน 2. จิตที่เข้าถึงแล้วจะรู้รอบในอริยสัจสี่ทั้งหมด เพราะได้ทำอริยสัจสี่ ทั้งสามรอบ12อาการมาอย่างสมบูรณ์แล้ว รู้ผิดรู้ถูกหมดแล้ว ดังนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีโอกาสที่จะทำผิด ได้อีกเลย เพราะว่าท่านรักษาศีล มาเป็นอธิศีลครบบริบูรณ์แล้วไม่สามารถที่จะกระทำผิดศีลได้อีก วินัยต่างๆท่านก็ไม่สามารถที่จะกระทำผิดวินัย ไม่มีความเจตนาที่จะไปกระทำผิด ดังนั้นพระอรหันต์จึง ไม่มีทางที่จะทำผิด ทำอะไรก็ไม่ผิดนั่นเองก็คืออันที่ผิดท่านไม่ทำ 3.
เมื่อเข้าถึงแล้วจะจบจิตในทางพระพุทธศาสนาเช่น จะให้มานั่งภาวนาเดินจงกรมพิจารณาธรรมอีก ก็ทำไม่ได้ ดึงบทธรรมใดมา พิจารณามันก็ไม่มาเพราะมันรอบรู้หมดแล้ว สังขารขันธ์ตัดหมดแล้วคิดอะไรไม่ออกเป็นคนสิ้นคิดแล้วจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าวัดเย็น เหมือนเดิมก็ไม่รู้จะทำไปทำไม มันหมดงานแล้ว เพราะสัญญาขันธ์ ก็ดับแล้วจำไม่ได้แล้วบทสวดมนต์ต่างๆนะ จำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะสัญญานั้นดับแล้ว การสวดมนต์ก็ทำไป เพื่อความเคารพ คุณของพระรัตนตรัยด้วย การเห็นบุญเห็นคุณเท่านั้น 4. จิตนั้นว่างคงที่ตลอดไม่ได้เจตนาทำให้ว่าง ว่างแบบสุญญตาธาตุ มีอะไรอะไรบนโลกเกิดขึ้นก็เพียงผ่านไป ผ่านมาในจิตที่เป็นสุญญตาธาตุนี้ เหมือนนกบินในอากาศ หรือเหมือนมีดเฉือนน้ำเท่านั้นไม่มีรอย แม้แต่นิดเดียวเลย คงที่และเที่ยงตรงตลอดเวลา เพราะว่าวิญญาณขันธ์ท่านได้ดับไปแล้ว การรับรู้ต่างๆจึงไม่มีการรับรู้ มีแต่รู้ผ่านรู้ผ่าน ถ้ามีการรับรู้ก็แสดงว่ามีการเกิด แล้วก็จะมีการดับ เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่มีการเกิดและไม่มีการดับ เพียงแต่รู้ผ่านรู้ผ่านทางอายตนะ ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ 5. เมื่อจิตตกกระแสรู้ได้เป็นปัจจตัง เลยว่าพ้นแล้วไม่กลับมาเกิดอีกแล้วเข้าสู่นิพพานธาตุแล้ว ใครจะมาว่าไม่เข้าไม่ถึง เราก็ไม่เดือดร้อนไม่สนใจ เพราะว่าเห็นเป็นปัจจตังรู้เห็นด้วยตัวท่านเอง 6. มีอารมณ์เมตตาสัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายอยากให้พ้นทุกข์ ธาตุขันธ์ไม่เสียดายคำนึง อยู่แล้วถ้าสามารถทำให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ได้มีความเมตตาสงสารเสมอภาคกัน นี่ ให้เอาไปเป็นคู่มือตรวจสอบเปรียบเทียบอารมณ์ของตนเอง ในการปฏิบัติ โดยเทียบกับการกำจัดสังโยชน์10ตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อสุดท้าย การตัดสังโยชน์นั้นจะตัดทีละข้อหรือหลายข้อพร้อมกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับปัญญาของแต่ละคน เหมือนเคยกล่าวไว้ว่า เดินทางสู่กรุงเทพด้วยรถไฟฟรี ตลอดสายหรือเปลี่ยนรถหรือเปลี่ยนไปนั่งเครื่องบิน ฉะนั้น ขออวยพรให้ ทุกคน ได้วิบังสา คือสอดส่ายตรวจสอบสภาวธรรมของตนเองอยู่เสมอ ว่า เราพัฒนาตนเองมาถึงระดับใดแล้วขั้นใดแล้ว และก็จะต้องก้าวหน้าต่อไป แบบใดและวิธีการใดถึงจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ในภพในชาตินี้ โดยเร็วไวขออวยพร